วันนี้นะจะเข้ามาเคลียร์คำถามจากทางบ้านครับทางบ้านถามเข้ามาว่า พระผงพราย วัตถุมงคลสายพราย ไม่ว่าจะเป็นเทพ จะเป็นพระเครื่อง อันตรายหรือเปล่า เล่นผีเล่นพรายเนี่ยจะดีหรือเปล่า มีคำถามเข้ามามากมายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตอบให้นะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่สนใจนะครับพระเครื่องสายนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมก็เดี๋ยวฟังเราก่อนแล้วกันนะว่าน่ากลัวหรือเปล่าแต่ว่าทางร้านเนี่ยบอกเลยว่า มีเยอะนะครับพระเครื่องสายนี้นะสายผงพรายสายผงพรายกุมารหรือจะเป็นกุมารทอง พระเครื่องหรือวัตถุมงคลสายพราย จริงๆคำว่าสายพรายเนี่ยจะแตกต่างจากกุมารทองเล็กน้อยนะครับคำว่าสายพราย กุมารก็มีสายพรายนะ แต่กุมารทองเนี่ย จะเป็นจิตเดี่ยวฮะเข้าใจคำว่าจิตเดี่ยวไหมครับกุมารทองเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าในองค์เนี้ย กุมารทองจะเป็นจิตเดี่ยวๆก็คือเหมือนกับหนึ่งองค์อ่ะก็จะมีจิตแค่จิตเดียว อย่างกุมารทองที่เป็นไม้แกะแบบเนี้ย อันนี้ก็มีสองดวงจิต ในความเชื่อนะต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกรายการของเราเลยนะครับ เป็นจิตเดียวและก็จิตแยก นะครับจิตแยกก็คือหมายถึงว่า ในองค์องค์เดียวกันเนี่ย ก็คือจะมีจิตกันแบบคนละหนึ่งเลยแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นกุมารเทพอะไรอย่างเงี้ยจิตเขาก็จะอยู่ที่วัดนะครับแต่ถ้าเป็นเนี่ยสายพรายหรือว่าสายเทพกึ่งพรายบางคนเรียกว่าเทพกึ่งพรายนะ จิตเขาก็จะอยู่ที่นี่เลยนะครับก็จะเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่า เลี้ยงบูชาเหมือนลูกเลยคืออยู่กับเราตลอดในความเชื่อนะอยู่กับเราตลอดอันนี้คือในส่วนของกุมารทองแต่กุมารทองจะแตกต่างจากพวกพระผงกระดูกผีพระสายพรายหรือพระผงพรายกุมาร จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นพระนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นพระเนื้อดินเจ็ดป่าช้าถ้าเป็นในรูปแบบของพระเนี่ยจะมีพรายกุมารก็มีพรายผู้ใหญ่ก็มี คำว่ากุมารก็คือเด็กอะครับ จะมีหลายดวงจิต หรือบางคนเรียกกันตรงๆเลยว่ามีผีหลายตัวนั่นเองนะครับ แล้วถามว่าเอ๊ะเป็นองค์พระแล้วทำไมถึงใส่ผีเข้าไปด้านในอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนที่เขาเชื่อในเรื่องของพระสายพราย คำว่าพรายนะครับผมจะแยกออกเป็นสองส่วนนะครับพรายเนี่ยก็จะมี สายพรายที่บังคับมาครับนะสายพรายที่บังคับมาก็มีนะ ส่วนมาก เราจะเจอแบบ ลักษณะของคุณไสยของอะไรพวกนี้มีสายสิญจน์พันเป็นแบบการบังคับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่า วัตถุมงคลต่างๆที่มีสายสิญจน์พันจะเป็นแบบการบังคับมาทั้งหมดก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องสอบถามครูบาอาจารย์แล้วก็ศึกษาในเกี่ยวกับวัตถุมงคลนั้นๆให้ดี ว่าวัตถุมงคลนั้นเป็นสายพรายแบบไหนนะครับคำว่าพรายในภาคใต้หรือว่าสายพรายทั่วไปนะครับเป็นการอัญเชิญ เป็นการอัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณอย่างสมัครใจเพราะฉะนั้นเนี่ยครับจะมีการรับศีลรับพรตามความเชื่อ พระเกจิอาจารย์จะชอบนำดวงจิตวิญญาณเหล่านี้นะครับแล้วก็มวลสารผงพรายผงเถ้าอังคารผงอาถรรพ์ดินเจ็ดป่าช้าต่างๆนะครับ หรือจะเป็นพรายไม้ด้วยเออ เดี๋ยวผมจะแยกความรู้เรื่องเกี่ยวกับพรายไม้ไว้ให้รอสักครู่ จะเอาผงพรายต่างๆพวกนี้ครับไม้มะยมตายพรายผงเถ้าเชิงตะกอน ผงหัตถิต่างๆนะครับ นำมาทำพระ แล้วก็ยกระดับจิต ให้เป็นสายเทพกึ่งพราย บางคนเรียกเทพเลยสายใต้อะสายพรายใต้อย่างเงี้ยเขาเรียก พรายเนี่ยเป็นเทพนะอ่าจริงๆไม่ใช่เทพหรอกครับก็คือผีนี่แหละแต่เป็นผีที่เขายกระดับจิตมีการรับศีลรับพรและไม่สร้างกรรมนะครับไม่สร้างกรรมกรรมไม่ดีอ่ะ ก็คือมาสร้างบุญสร้างกุศลช่วยเหลือผู้ที่ห้อยบูชา ผู้ที่มีไว้ติดบ้านติดเรือนแลกกันกับการทำบุญและเซ่นไหว้ สร้างกุศลให้เขาเขาก็มีพลังมากขึ้น ถ้าเกิดหมดเวรหมดกรรมกันนะครับก็จะมีเหตุผลที่จะทำให้จากกันเช่นหายบ้างแตกหักบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาจริงๆแตกหักต่อได้นะ ส่วนมากจะหายซะมากกว่านะครับ เนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนกัน นะครับเขาก็นำบุญกุศลไปเกิดในภพภูมิที่ดีโดยประมาณนี้นะครับนี่ก็คือความรู้ในส่วนของเรื่องพราย นะครับส่วนกุมารเนี่ยก็จะมีแค่จิตเดียวเนาะแต่บางรุ่นนะครับก็อาจจะมีเก้าจิตแปดจิตก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่นะครับพระผงพราย นะ พระผงพราย ที่มีการปลุกเสกสร้างอย่างเงี้ยจะใช้ดวงจิตดวงญาณเยอะนะครับมากกว่าหนึ่งจนถึงเป็นร้อยๆเป็นพันๆดวงจิต ที่เชิญเข้ามานะครับที่เชิญเข้ามาโดยการตั้งธาตุนะครับ ตั้งธาตุทั้งห้าเรียกอาการสามสิบสอง โดยการใช้มวลสารที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณแรงต่างๆเช่น ผงพรายต่างๆผงดินเจ็ดป่าช้าก็ถือว่าเป็นพราย บางที่นะครับใช้ข้าวสารเรียกจิตเข้ามาในข้าวสารและบดข้าวสารนะครับ ทำเป็นผงพรายก็มี ผงพรายกุมารผงพรายมะยมตายพรายตะเคียนตายพราย ผงอะไรอีกอะขนุนตายพรายอะไรประเภทนี้ พวกนี้เขาก็จะใช้ ผงของไม้เหล่านี้นะครับมาเป็นส่วนผสมเช่นกันถือว่าเป็นผงพรายเช่นกัน บางที่นะครับในสูตรสมัยก่อนของขุนแผนก็มีการใช้ ซากทารกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรียกว่าผงพรายกุมาร ตามสูตรของแต่ละเกจิอาจารย์แต่ส่วนมากก็จะเหมือนเหมือนกันและจะไม่ใช้มวลสารที่เป็นทนสิทธิ์นะจะไม่ใช้พวกเหล็กน้ำพีจะไม่ใช้พวกเอ่อ แร่อะไรพวกเนี้ยพวกนั้นน่ะ เขาจะไม่เรียกว่าพรายพวกนั้นจะเป็นเทวดา นะ จะแตกต่างกันนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวเรื่องที่ว่าอันตรายหรือไม่อันตรายผมจะบอกอีกทีนึง ผงพรายเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมีแบบอันตรายก็มีแบบไม่อันตรายก็มี นะ นี่คือพระผงพรายพระศรีวลีเห็นไหมครับ ผีกับพระมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงบางคนงงนะ จริงๆแล้วผีไม่ได้กลัวพระนะฮะพรายที่ยกระดับจิตแล้วก็ไม่ได้กลัวพระต่อให้ยังไม่ยกระดับจิตก็ไม่กลัวในรูปแบบของพระนะครับ ที่เขากลัวส่วนมากจะเป็นทางสายวิชา เป็นกลัวครูบาอาจารย์เป็นกลัวความเข้มขลังมากกว่าในรูปลักษณะไม่กลัวหรอก รูปลักษณะจะทำเป็นอะไรก็ได้อันนี้เขาทำเป็นรูปพระศรีวลีนะครับ ทำเป็นรูปพระศรีวลีรุ่นนี้คือรุ่นรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับของวัดคงคาเรียบทำเป็นรูปพระศรีวลีเพื่อที่จะ ให้พลังงานของพรายเนี่ยไปในส่วนในส่วนที่แบบเด่นทางด้านโชคลาภค้าขายเรียกทรัพย์อะไรประมาณนี้ บางครั้งก็มีการทำเป็นรูปสมเด็จนี่ไงบารมีเห็นไหม อ่าสมเด็จนี่ก็คือพุทธคุณครอบคลุมอันนี้เป็นผงพรายเหมือนกันนะครับ นะ สมเด็จวัดคงคาเรียบเนี่ยเป็นผงพรายเหมือนกันสมเด็จเทพนิมิตใครสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นสมเด็จผงพรายหรือบางคนเรียกสมเด็จผงกระดูกผีอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นผงพรายสร้างจากมวลสารอาถรรพ์เยอะนะครับอ่ะส่องดูเนี่ยเราจะเห็นเห็นไหมมวลสารขึ้นเป็นละเอียดละเอียดเงี้ยฮะ นี่คือเป็นพระเครื่องที่ เนาะ สร้างจากมวลสารอาถรรพ์จริงๆนะครับแล้วก็ หลายที่เป็นมีการสร้างนะแต่ว่า ต้องคัดนะพระประเภทนี้นะ อันนี้คือพ่อท่านมหานิมิตสำนักสงฆ์ศาลาเคียนตูชัย เป็นผู้ปลุกเสกนะครับท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามรับรองได้เลยว่าสายพรายเนี่ยอันดับหนึ่งณตอนนี้นะพ่อท่านมหานิมิตในสายใต้อันดับหนึ่งครับ มาเลสิงคโปร์ชอบมากนะครับ นี่ นี่นะครับ เนี่ยครับก็คือจะมีดวงจิตวิญญาณเยอะครับแล้วก็มีการแบบแลกเปลี่ยนกันทำบุญให้พระก็จะแบบเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนไม่ใช่พระหรอกคือดวงจิตด้านในแหละ และจะเป็นอันตรายไหมเข้าเรื่องเลย ผมบอกได้เลยนะครับว่าทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพรายที่มีการบังคับมานะครับหรือจะเป็นสายพรายที่ไม่ได้มีการบังคับมานะครับ ก็สามารถที่จะ เป็นอันตรายได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นสายนี้ สายขาวนะต้องบอกว่าอ่าบางคนเรียกถนัดเป็นสายขาว ถ้าเป็นสายขาวเนี่ย แม้แต่ของอาจารย์อู๊ดเนี่ยดูสิ ดูเป็นรูปหัวกะโหลกแต่ก็ เป็นไสยศาสตร์นะ อ่าเป็นไสยศาสตร์นะครับไม่อันตรายนะผมบอกให้ไม่อาจารย์อู๊ดบอกไม่เข้าตัวด้วย มีการเชิญมาอย่างถูกต้องไม่ได้ไปบังคับอะไรมาหรอก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความอันตรายมันจะอยู่ที่ว่าเราไปลบหลู่เขาหรือเปล่า ในความเชื่อนะครับ นะส่วนที่แบบดวงดวงจิตดวงวิญญาณที่แบบว่า ไปไปบังคับเข้ามาอันนั้นนะเขามีความโกรธแค้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหลำบากเลยคุมยากถ้าไม่ใช่พวกที่เป็นครูบาอาจารย์เลี้ยงเองจริงๆอ่ะคุมยากนะครับ แล้วก็พระเกจิอาจารย์ก็จะสร้างในรูปแบบของพระเครื่องนะครับเพราะว่าพระเครื่องเนี่ย คนไม่ค่อยกลัวเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยนางพญาพ่อท่านมหานิมิตรุ่นแรกเนี่ยอันนี้ก็สร้างจาก ผงพรายเช่นกัน หรือเรียกว่านางพญาผงกระดูกผีนั่นเองนะฮะนี่ สร้างแบบนี้เลยนะครับ ผงเยอะมากนะครับ เห็นไหม เนี่ยก็เป็นรูปพระนะครับนี้เลยเป็นรูปพระก็คนก็จะไม่กลัว อันตรายน้อยกว่าที่แบบประเภทที่โดนบังคับมานะครับอันตรายน้อยกว่าแน่นอน อันนี้ถ้าเราไม่ได้ลบหลู่เขานะครับบูชาแบบทั่วไปเลยนะครับไม่ดุด่าไม่ว่าไม่อะไรเนี่ย ไม่เป็นปัญหาเลยครับไม่มีอันตรายแน่นอนไม่เป็นปัญหาใดๆเลยนะครับแต่ส่วนมากที่จะอันตรายก็ต่อเมื่อว่าเราไปลบหลู่เขานะครับลบหลู่ดูหมิ่นเขาส่วนมากจะไม่เกิดจากผู้บูชาหรอกครับจะเกิดจากคนอื่นเนาะคนอื่นจะเห็นเจ้าของไม่ค่อยเห็นหรอกเขากลัวเหมือนกันนะบางทีอ่ะ มาทำให้เขาเห็นมาทำให้เจ้าของเห็นแล้วก็เจ้าของกลัวเอาเขาไปทิ้งก็มีนะ เขากลัวเหมือนกันกุมารก็เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นนะฮะพระผงพรายสายนี้นะครับสายขาวนะครับไม่ต้องกลัวเลยบูชาสบายใจเลยนะครับตราบใดที่เรายังทำบุญทำกุศลนะครับคิดดีทำดีนะครับของเหล่านี้ยิ่งส่งผล แล้วมีคนถามอีกนะว่าเอ้าแล้วพระสายอื่นที่ไม่ได้ใช้พวกพรายก็มีทำไมไม่ใช้อะไรเงี้ย ผมก็บอกไว้เลยว่าถ้าเป็นสายเมตตาสายค้าขายสายเรียกทรัพย์ ของ ของที่ใช้ขึ้นขึ้นน่ะต้องเป็นสายพรายครับ ถ้าเป็นแบบสายทั่วไปเนี่ยก็ก็ใช้ได้แต่ก็ เขาก็จะเน้นปกป้องป้องกันมากกว่าเพราะว่าทางแบบนั้นน่ะจะเป็นทางสายเทวดามากกว่า ผงที่ใช้ก็จะเป็นผงเทวดา พวกแร่ทนสิทธิ์เพชรหน้าทั่งอะไรอย่างเงี้ย พวกอะไรเหล็กน้ำพีเหล็กต่างๆแร่เงินแร่อะไรเงี้ยแร่พวกแบบ เออประมาณนั้นอ่ะ <laughs> งากำจัดงากำจาย อะไรอย่างเงี้ยครับคดนู่นคดนี่เหล็กไหลอย่างเงี้ย แบบนั้นน่ะเฮี้ยนเหมือนกันนะแต่เป็นเทวดานะครับไม่ไม่ใช่ผีอะไรเงี้ย ตรงนั้นก็จะอีกแบบนึงอีกประเภทหนึ่งนะฮะเนี่ยยกตัวอย่างของปู่สุวรรณคำอันนี้ไม่มีผงพรายนะ พุทธกวักเนี่ยไม่มีผงพรายนะครับก็จะมีพวกมวลสารว่านต่างๆคือมวลสารบางอย่างนะครับก็สามารถที่จะใส่ในผงพรายได้เช่นว่านเสน่ห์นะครับว่านเสน่ห์ก็ใส่ในแบบ พระเครื่องทั่วไปก็ใส่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผงพรายเนี่ย ก็จะ เข้ายาต้องเรียกว่าเข้ายากับทางว่านเสน่ห์มากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับให้กับทุกท่านที่สงสัยนะครับว่าพระเครื่องผงพรายเนี่ยเล่นผีเล่นพรายมันจะดีหรือ ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณอยากใช้ให้มันรวดเร็วทันใจ แบบนี้ถือว่าเร็วกว่าเพราะเขาอยู่กับเราแล้วพวกผีพวกพรายพวกนี้นะครับ เขาไม่ค่อยสนหรอกผิดถูกบางทีใช้ไปหมดนะฮะแต่พระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกเนี่ยต้องมีอภิญญาที่สูง ทุกวันนี้ออกกันมาเยอะเหลือเกินนะครับแต่ผมรับรองเลยว่าที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะ พ่อท่านมหานิมิตเอ่ยอาจารย์อู๊ดพยักหน้าทองเอ่ย รับรองได้นะครับว่า ถึงแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ความรู้กันไปนะครับสุดท้ายก็คือไม่ว่าจะสายไหนนะต่อให้สายเทพนะต่อให้เป็นสายเทพสายสายทนสิทธิ์อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะเรามีพังพการมีอะไรเงี้ยมวลสารเขาก็ทำจากพวกแร่มงคลต่างๆก็ถือว่าเข้าตัวเหมือนกันนะถ้าเกิดไปลบหลู่ดูหมิ่นเขานะครับมันก็จะมีเทวดารักษาอยู่หมดนั่นแหละ นะครับก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อตนเองได้ถ้าไปลบหลู่ดูหมิ่นวัตถุมงคลไปลบหลู่ดูหมิ่นดวงจิตดวงวิญญาณของพรายก็ดีองค์เทพก็ดีไม่ว่าจะเทพใหญ่เทพเล็กนะครับ ถ้าลบหลู่ดูหมิ่นอันตรายหมดนะครับแต่ที่อันตรายมากกว่าก็คือส่วนมากก็จะเป็นพวกสายพรายที่บังคับมาแบบนั้นผมไม่มีนะฮะในร้านผมจะไม่ไม่ไม่ได้เล่น คือแบบนั้นมันสร้างอกุศล ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล แบบนั้นนะไปบังคับเข้ามาใช้งานเขาและส่วนมากนะครับจะเป็นการใช้งานแบบที่ ไปทำร้ายคนอื่นนะ ไปดึงคู่เขามาบ้างไปทำของคุณไสยทำให้เขาตายไปบังหน้าร้านเขาอะไรอย่างเงี้ย มันมันมันไม่ work ตรงนั้นน่ะก็จะก่ออกุศลและวันหนึ่งอ่ะของมันก็จะเข้าตัวได้ง่ายเพราะว่าดวงจิตดวงวิญญาณไม่ได้สมัครใจมาแบบพระผงพรายที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำว่าพรายเนี่ยหมายถึงผีนั่นแหละแต่ว่า พรายประเภทนี้นะครับคือพรายสายขาวแล้วกันอ่ะผมเรียกว่าสายขาวจริงๆไม่มีหรอกสายขาวสายดำมีไสยศาสตร์นี่แหละ เป็นพรายสายขาวแล้วกันอ่ะนะคือเป็นพรายที่สมัครใจมาไม่ได้ไปบังคับเขามานะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งสายพรายสายดำแล้วกันผมเรียกงี้แล้วกันนะ ก็คือไสยศาสตร์นั่นแหละแต่คือเป็นของที่ไว้ทำคุณไสยมนต์ดำใส่กันหวัง ประโยชน์ทางด้านทำร้ายเขาอะเออแบบนั้นอะ แบบนั้นไม่เอาแบบนั้นทางร้านไม่มีอ้าวเหมือนกับพระปิดตาผมให้ดูนี่ พระปิดตา ก้าวหน้ารวยของพ่อท่านมหานิมิตเป็นผงพรายนะทุกคน ที่รัศมีเนี่ยเป็นผงอาถรรพ์ล้วนๆเลยเห็นไหมและในองค์พระก็มีนะครับเนี่ยขึ้นเต็มองค์เลย แบบเนี้ยอาจจะดูแล้วโหดนะ แต่อันนี้ก็เป็นพรายที่ไม่ได้บังคับมานะครับ และปิดตาเนี่ย พระปิดตามหาลาภ นะครับ ปิดตามหาลาภ เป็นมีความเป็นมงคลอยู่แล้วพระปิดตาในอดีตนิยม ใช้ออกศึกด้วย แล้วพระผงพรายเนี่ยครับ ในสมัยก่อนนะวัดโพนะใช้ออกศึกเขาเรียกทหารไทยว่าทหารผีเลยนะ เหมือนกับจะทำร้ายคนนี้แต่เห็นไปเป็นอีกหลายคนนะอย่างนั้นก็คือประสบการณ์ของพระเครื่องประเภทนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของสายพรายในวันนี้นะครับก็มีคำถามผมก็อาจจะเคลียร์คำถามได้ครบบ้างไม่ครบบ้างถ้าเกิดว่ามีคำถามไหนนะครับขาดตกบกพร่องนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็อาจจะทำคลิปเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ สำหรับท่านที่ต้องการพระผงพรายหรือกุมารทองต่างๆหรือเครื่องรางทนสิทธิ์หรือเครื่องรางอื่นๆนะครับสามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยเลยสำหรับวันนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ หากท่านสนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลของช่อง kruengrangmongkol ท่านเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ว่าร้าน kruengrangmongkol หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kruengrangmongkol ดอท คอม สำหรับท่านลูกค้าที่สะดวกทาง ไลน์ แอดไลน์เข้ามาที่ แอทไซน์ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เติมตัว A กลมๆด้วยนะครับ หรือท่านใดสะดวก Facebook นะครับ สามารถเข้ามาที่แฟนเพจ ร้าน kruengrangmongkol เอฟ ซี ได้เลยครับ